สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง FC มื้อนี้ก็สิมาถามปู่นะครับ ว่าปู่เพิ่นสิสรุปตัวใดให้พี่น้อง FC มื้อนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง FC ครับผมไปฟังกันครับผมว่าปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับผมไปฟังกันให้จบพี่น้อง FC ครับผมไปฟังกันครับ
แต่น้องน้ำกันอยู่เถียงนาน้อย คักแน่เนาะอีพอจังมาร่ำมวนมาค่ะ โอ้ยคันร่ำมวนเขาก็เอาไปเป็นนักร้องเท่านั้นนะ ว่าได้เป็นนักเล่าหรอก อันนี้นักเล่าใครจะมาข้างแล้วปวดแขนปวดขาอยู่ ห้ามข้างเด็ดขาด พอเป่าขาให้เจ้าเป่าว่าได้หรอก นั่งเบียดขาจากของอ้วนหลายว่าค่ะ เอ้ยปวดขาอีพอ เอาโชคโชคหวานหวานไปลูกเด้อพวกมาหลอกมาไล่ลูกหลานไว้น้ำมาถวายแก้บาแก้บนก็มีเมื่อไปหวัน
บ่จ้ะปู่
ผู้ใดอีกวัน
ของแตงโม
แตงโมลูกโตมาเด้อเอาจากพิจารณาด่วนรายชื่อมีแล้ว ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานหายเงินไหลน้องหายทองไหลมาเกิดจากอาการนั่นว้ายเขาได้ถึงข้างเราข้างตายไปก็ได้จะไม่เราเร็วกับเรากับอย่าเสียเวลาลูกหลานปวดขาปวดแข้งผู้ยืนมือกระไร โอ้ยความว่าเปล่าก็ได้ดอกว่าเปล่าก็ได้ดอกยืมมันขึ้นก็ได้มาหาแข้งว่า แม่มาแม่มาแม่มา ถ้าแน่เดี๋ยวจะให้ยืมทั้งคืนเลย หาโชคโชคหวานหวานก็ลูกเรา
ของดาพารวยจ้ะ
ของอีนางด่าพารวยเอาไว้อย่างนี้ ดาพารวยเราพอเราเบิ่งไรคือให้ได้เรา ให้เพิ่นโชคเพิ่นราบเพิ่นโชคเพิ่นหมานได้เรา
จ้ะ
เพิ่นเขียนได้คือมากระไดว่าค่ะพอคือว่าหลายภาษาค่ะ จักมาก็คือว่าภาษาฝรั่ง จักมาก็คือว่าภาษาอังกฤษ ว้ายอังกฤษว้าคือว่าไป พ่อคือว่าเก่งแต่เอ้าหูจักเมื่อหลายทั้งเดียวทั้งโน้ ไม่แต่ว่าว่าซื่อๆด้านลูกหลานว่าเข้าใจผู้หนักคุยอีกจัง ไอ้อีพอจังมันคักมันแม่ ไม่โศกไม่หลักไม่โศกไม่หวานนะลูกเด้อ โด้เว้ากระรอกกระเพียแท้พอ คือเว้าคักแท้เอ้ามาเว้าคักคักนี่ ว่าได้มาไม่ง่วงมาหายนางเบิ่งคนนี่ไม่ง่วงมาเว้าได้ เอาหนังอีกวันมีทั้งว่า
เอาเลขปู่
เอา
เอาแม่มาค่ะกันจ้ะ
เอาเด้อ กินน้ำบักภาพกันเพราะห้าทำห้านำพระราชจ่ายว่าทำผู้รังคนว่าคือเว้าเร็วคนเร็วเกินจักสิฟังไรจังไหนผู้รังคนกับว่าของจักภาษา ภาคกลางพ่อพูดได้หรือเปล่าพูดได้ แต่ไม่อยากจะพูด เพราะว่า กินน้ำบักภาพก็เด้อ โอ้ จากมันอีหยังมาพอคือเว้ารับเว้าเลยพวกว่าทางว่า ว่าอะไรเช่าเว้าดอกมือคือเว้าต่อไป แซ่บอยู่น้ำมะพร้าวก็ได้ น้ำมะพร้าว อร่อยมาก อร่อยแปลว่าหยังพ่ออร่อยแปลว่าแซ่บ แซ่บแปลหยังพ่อแซ่บแปลว่าอร่อย นั่นแหละผ่านการตรวจสอบพ่อแซ่บบ่ โอเค ผ่าน โอเคผ่าน อีนั่งก็สงสัยหยัง เคยไปนั่งใจแม่ว่าอันตันนะพ่อ ฟังดีๆแล้ว พ่อก็พูดให้ฟังแล้ว ถามว่าได้ไปได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ลูกหลานคือถือแล้วเด้อ ได้หลายผู้หลายคนแล้วแบบ ใครรู้ชื่อโตถือเขาถือใจด้วยแบบ แต่ระวังเราผู้ใดถือว่าถือเขาว่าใจเรื่องไง เป็นไปเมื่อบานเมื่อเมืองเลย พยายามถือให้มันถือแล้วลูกว่า
คือมันถือกับปู
ถือว่าถือแค่จังไรเขากาพ่อใจ ขั้นถือแค่จังไรเขากาตายผู้ละคนก็ได้เครื่องเดียว เพราะว่า มันไม่มีแล้ว เพราะน้ำมันเก่าเก็บเติมคือเก่าเติมคือเก่า เติมจนหันมันออกคือ เติมคือเก่าพอมันบ่ได้บ่ได้ก็เติม ให้จังไรมันบ่ได้ก็ยังว่าสิไปเติมไทยเติมร้านมันไม่สะดวก ร้านมันไม่ไปหาเติมจังไรสิเติมน้ำเยอะเองว่ะมันสิขี่ไปได้สิก็ร้องให้ชาวไว้เติมน้ำเยอะเองว่างเบิ่งดูรถมันแรงได้ป่ะ
<laughs> ไปบ่ได้แล้วพ่อ
ก้าวเก็บเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยก็ยังว่า ผู้ใดรวยพอลูกค้า หือมันเจ้ามือ พิจารณาดู เพราะว่าเติมแล้วรวย เติมแล้วรวย หลายผู้หลายคนสงสัย ขอร้องพอขอร้องหลายหลาย แม่นเจ้ามือหือมันผู้ถือพอ รวย รวยเป็นบางคนรวยเป็นบางคน เจ้ามือก็รวย เจ้ามือรับไว้เลย คักแม่ละ พอ เอาเพี้ยนเพี้ยนได้ว่าพอเพี้ยน เขาบอกให้เพี้ยน แล้วบาทไม่ใช่จังไหนพอจังที่ได้แข่งว่า แข่งเติมแล้วเติมแค่97 บาทที่พ่อแม่91 บาท จุด ไม่จุดพอไหม91.0 91 บาท สุดชุด เพราะว่ามันข้อดี มา พิจารณาดู แต่ว่า ลูกหลานไม่จะพูดถูกๆหนักๆมาหาพอบนบานช้างเก้า อยากมาเฮ็ดมาฉางอีพอเอ้ยเฮ็ดจังไรสีใด มาหาอีพอแบบ เงื่อนข้ามกำแก้วใช้คู่ใช้ผ้ากับว่ามึง พ่อก็เลยบอกว่า เอาจังทีซะ เอาจังทีซะ ใช้ค่ายเครื่องละ19 บาท เท่านั้นล่ะ ไอ้ร่างหนักหน่อยไม่ต้องสงสัยอะไรให้มันมากมาย19ยังเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน
อืม
ยังไม่มีใครกัน ยังซื้อได้อีก ยังยิงปืนมัน เหมือนเดิม ถูกต้องไหม
ครับ
มาเลย คือเก่าเร่งให้มันแล้วบอกยับเอง เร่งว่ามันระวังมันเรินเพลินเรินมันเพลินเริน
อืม
ทีนิ่ง บะหาแห่งเป็นยังคือวางใจถวายเพราะว่าเร่งไม่แม่น
โอ้ อืม
ต้องเร่งให้มันแม่น มันจังถือได้แข็งแข็งหูจักว่า
ครับผม
ต้องมั่นใจตัวเองเต็มร้อย อย่ามั่นใจมาเคมาขา อย่ามั่นใจแม่นว่าเรา มันผู้หญิงว่าเราก็สงสัยอยู่เลย อย่ารวนเดง เหมือนฝนพารวย
ครับ
ว่านแมนผู้ไหนวะ มันเป็นคุณอยู่ได้หนาบอกว่า
ครับ
มันบอกเสียต่อยหรือบอกเสียเอกมาดิ
ครับ
อืม
รู้ว่าไปหมด อ๋อเราจะถือผู้ใดว่ากันว่า พ่อกูสงสัยทั้งสองคนว่ากัน เร่งให้มันแมนแล้วฝนพารวย อย่าให้มันรวยนะ
ครับ
ต้องเร่ง ให้มันแมนแล้วลูกแล้ว
ครับ
ไม่ฉะนั้น มีโอกาสพลาดหรือ จะมีโอกาสพลาดไร พอถึงขั้นเสียชีวิตบ่พ่อเน่าเน่าพ่อข้างไรนี่ พ่อได้ยินเสียงบ่พ่อหยอดน้ำเขาต้มหรือผู้รังคนก็ได้ ผู้รังคนห้องว่าฉันจนพุทธเสียง ตื่นขึ้นมาเนี่ยบุเช้าน้ำหาเสียงกับว่าเห็นห้องหลัง ถือเลขว่าฉันเพิ่งถามว่าเมื่อเช้า เป็นหยังปากเจ้าเป็นหยังว่าท่าน เจ้าถือร้ายบ่ว่าท่านว่า เว้าว่าได้เสียงเหมือนห้องหลายคืออีน้ำกองกอน น้ำหาเสียงกับว่าเห็น มาคาระวะพอกับว่าหูจักเนาะใช่ภาษาไว้กับพอเนาะ มาบ่นพอไว้เนาะ แม่งยังพอกะว่าจังคือแล้วเนาะ เสียงเหมือถือเลยหลายห้องแห้งหลาย
อืม
ลูกมาวนพ่อไว้ว่าท่านว่า มาแก้บน บ่ได้หลายดอกแล้วพ่อว่าท่าน ได้ด้านเดียวว่าท่านว่า คนรักคืนคนรักว่าท่านว่าว้าวพ่อก็ยังยิ่งเฉยแล้วว่า ถ้าถามไปกับไว้ว่าเด้อว่า เดาถือคือเก่า ได้ยินได้ป่าน ห้องแห้งหลาย ห้องแห้งหลายน้ำหาเสียงเขาว่า ถามว่าวันที่หนึ่ง ถามว่าวันที่หนึ่งพอ คลิปเก่านั่งมาพอคาค่ายนั่งคือเก่า ใช้หอดวันที่หนึ่งแล้วช่วงบ่าย ช่วงบ่ายแต่ว่าหาโมงแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงไหมค่ายคลิปเก่าว่าไรหรือ เข้าใจปะ ต้องเปลี่ยนไหม แต่ว่าช่วงระยะบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสี่ ค่าย19 บาทยังอยู่เหมือนเดิม ห้ามเปลี่ยนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยน แต่ว่า เลยที่โมงไป5 โมงต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนออก บ่ได้ค่ายเขาบ่ได้ นั่นน่ะ ได้ตามนั่นน่ะ เฮ้ยแต่หน้าเบิ่งแล้วลูกแล้ว
ครับ
เขียนไว้ไหม
เสร็จแล้วปู่
เออเขียนไว้แล้วก็แล้วตัวบาท เมื่อไปบาท
หมดแล้วปู่
เออเมื่อแล้วก็พากันเนี่ยนอนบาท โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้วให้โชคโชคหวานหวานรำรำรวยรวยถูกหวย19 บาท
สาธุสาธุ
คนแล้วลูกแล้วเอา
สาธ
อยู่ดีไม่แห้ง
ุ